บทเรียนที่ 4 ภาระหน้าที่และความรับผิดชอบต่อตนเอง สถานภาพ หมายถึงฐานะหรือเกียรติภูมิของบุคคลหรือของกลุ่มคนในชุมชน เป็นตำแหน่งของบุคคลหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งที่ได้รับความนิยมนับถือจากสาธารณชน สถานภาพจะสูงต่ำเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับองค์ประกอบที่สำคัญ เช่น อาชีพ รายได้ เชื้อชาติ ศาสนา วงศ์ตระกูล บทบาท คือพฤติกรรมที่ปฏิบัติตามสถานภาพ บทบาทเป็นพฤติกรรมที่สังคมกำหนดและคาดหมายให้บุคคลกระทำตามหน้าที่ เรามาดูบทบาทหน้าที่ตามหลัก พุทธศาสนา ซึ่งกำหนดไว้ จากหลักธรรมของทิศทั้ง 6 ไว้ดังนี้ ทิศเบื้องหน้า ได้แก่พ่อแม่ ซึ่งได้กำหนดหน้าที่ของพ่อแม่และลูกที่มีต่อกัน ทิศเบื้องหลัง ได้แก่สามีภรรยา ซึ่งได้กำหนดบทบาทหน้าที่ของสามีภรรยาในครอบครัว ทิศเบื้องขวา ครูอาจารย์ ซึ่งได้กำหนดบทบาทหน้าที่ของครูอาจารย์และศิษย์ที่มีต่อกัน ทิศเบื้องซ้าย ได้แก่เพื่อน ซึ่งกำหนดบทบาทหน้าที่ของเพื่อนที่พึงปฏิบัติต่อเพื่อน ทิศเบื้องบน ได้แก่ภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา ซึ่งได้กำหนดบทบาทหน้าที่ไว้ ทิศเบื้องล่าง ได้แก่ นาย บ่าว ซึ่งได้กำหนดตามบทบาทของผู้เป็นนายหรือ ผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา บทบาทหน้าที่ตามหลักกฎหมาย สังคมทุกสังคมนอกจากมีการจัดระเบียบทางสังคมในเรื่องสถานภาพและบทบาทแล้ว ยังต้องมีกฎเกณฑ์ ระเบียบ และกฎหมายเพื่อควบคุมความประพฤติของบุคคล ให้อยู่ในขอบเขต ไม่ก้าวก่ายละเมิดสิทธิเสรีของผู้อื่นด้วย ดังนั้นในการแสดงบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบในสังคมอีกประการหนึ่ง